พี่ออมมีแฟนหรือยังพี่ออมมีแฟนยังพี่ออม
งานลง
อ่ะโอเค ตามนั้นเลยทุกคน
ตอนนี้ตอนนี้เต็มหมดแล้วนะ
มีแฟนไม่เป็นตัวเป็นตน
โอ้โห
ข้างหลังยิงพี่ข้างหลังยิงโอ้โอ้
ข้างหลังยิงข้างหลังยิงต้องชูเพื่อนก่อน
ข้างหลังไหนอะ มา อะไรวะแม่งซียูไม่เอาแกเจอวันนี้
โอ้ละได้หนึ่งได้หนึ่ง
เล่นคู่แต้มจะเยอะกว่านะครับแต้มเท่ากันนะครับผมคู่หรือทีมแต้มมันได้เท่ากันจ้า
ดาวสองพี่ ไม่ใช่ตัวนี้ มันคือตัวนี้ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
เล่นมา1 ชั่วโมงแต้มน้อยกว่าเดิมเลยฮัลโหล
พี่แน็กโดดพี่ขวา ไม่ทันแล้ว
ออมเป็นหัว
อ้าว ก็ครับ
เราไปลงไหนดี
ลงนี่เลยพี่
ไปบีมาคากิก็ได้
ดีมาออกขวาเลย
รักนะคะขอบคุณครับผม พออ่านคอมเมนต์ปุ๊บโฆษณามาปั๊บเอาจบแล้ว มัน ไม่รู้ดิซีซั่นนี้เอาแกนนะพี่
สรุปเฉาก๊วยมันคืออะไร
แปลกพอไม่อ่านมันก็ไม่มาน้องออมเขาไม่
น้องไม่เคยกินเฉาก๊วยอ่ะ
stream นะครับเล่นลูกซองคู่ครับผมเล่นเพื่ออะไรลูกซองคู่พี่
กระบอกเดียวมันก็รี
กระบอกเดียวยังเปลี่ยนกระสุนไม่ทันเลย
ไม่กระบอกเดียวมันก็เปลี่ยนกระสุนแค่วิเดียวอยู่แล้วพี่ วิเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องถือคู่
เล่นลูกซองคู่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยพี่เอ้ย
มีเหรียญป่ะพี่เหรียญหนึ่ง
หึ เหรียญนะไม่มีเลย
ผมไปซื้อสไนด์ก่อนเลย
เอามีเอามี
เดี๋ยวมันซื้อก่อน
พี่ดูชื่อแต่ละคนที่เราสุ่มมาเจอมันพี่
น้องพี่ขอเหรียญหนึ่ง ไม่มีชื่อแปลกๆ
<laughs>
โอ้เลย
ขอบคุณครับ
เบรกแตก
วันนี้สุ่มทีมมาเจอแต่พวกชื่อ18บวกว่ะ
ไอ้หนุ่ม เบอร์สี่อ่ะเบอร์สี่มีเหรียญเปล่า
แบบเขาถามมาเหรียญหลวงปู่อะไรอ่ะ
หลวงปู่โยก
หลวงปู่โยก หลวงปู่อะไรว่าหลวงปู่โยก มีด้วยเหรอพี่
ถ้าถามว่าโยกอะไรหน้าหาโยกอะ
<laughs>
ไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
ดีดมาใกล้เองไอ้เจอ
เห็นไหม
มีอยู่ตรงรถตู้พี่ตรงรถบรรทุกพี่ไม่รู้มันเห็นผมหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวเดินไป
ลงรถ105
ได้
วิ่งไปบ้านไม้ละ
ดาว
อ้าว
นัดเดียวเลือดไม่เต็มซ้ายขวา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 วิ่งมาขวาวิ่งมา
คนละตัวกันฝั่งลงรถ2ตัวกำลังกลับมาใช่ขวากำลังกลับมา2ตัว อย่าไปซ้ำมันพี่โอ้โห
ตามเลย
พี่ไม่ให้มันแบบอยากมีแบบความอยากชุบเพื่อนหน่อยเหรอ
นี่ไงสไนด์เนี่ย
แม่งสับตะไนรัวชิบหายพี่ตัวนั้นน่ะ
เขาบอกแล้ว
จะโดนจี้หลังอีกเนี่ยตัวนี้มันโดนโอบบ่อยอ่ะไม่อยากไม่เล่นแบบเนี้ย ถอยตัวหนึ่งพี่มันถอย
รีบเข้าเลย ขอเจอสไนด์หน่อย
โอ้โหเคียวไม่ได้เรื่องเลยถอด
มันวิ่งไปทางไหนอะพี่
ออกหลัง
มันวิ่งไปโอเรือครับตอนนี้มี Barrett พี่หมูเอ้ยนี่พูดผิด AW
เอาพี่
ไอ้กล่องอะ
พี่โยนยิง
ได้ เอ้า
อืม
แล้วมันยิงกูได้ไงอะ
ยิงได้ปะน่ะผมช่วยได้ปะ
ผมช่วยผมได้พี่แต่มันมีหลายตัวต้องตั้งไอ้วอลหลายชั้นอยู่อะ ยิงกูได้ไงอะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรง
ทีมวิ่งมาลง
อยู่บ้านนู่นหมดเลย เนี่ยดันมาละดันมาละมันจะมาเอาคิว
ดาว
โอเคมันเหลือตัวตรงกำแพงพี่กำแพงหน้าซ้ายนู่นน่ะ
ตัวนี้แหละพี่
ไม่ตรงบนบ้านนี่หมู่บ้านดำ โอเค ได้ตัวล่อชั้นดีเลยน่ะ ขอบคุณสำหรับ item แล้วกันพ่อหนุ่ม มันจะไปเอาตีนึงกูเอาตีมึงนี่แหละแทน
ตีนี่แหละ
ไม่ไปละกูไม่ไปตีนึงแล้วกูเอาตีมึงนี่แหละมา
ออกหลังพี่ออกหลังออกหลัง SW ขึ้นเนิน
ถอยยาวว่ะ
มันยิงกันพี่
พี่มันเจอตี้ข้างในพี่มันเจอตี้ข้างในตรงกลางเลย
สวยดิ สวยเลยสวยเลย ระวังนะลอยไม่ได้นะผมอยู่บนเขา ดาวหนึ่ง ดาวสอง
มันมีอีกตี้หนึ่งยิงอยู่ข้างล่างพี่หมูยิงอยู่ตรงเนี่ยตรง150อ่ะ
รับ
ดาวพี่
หลังต้นไม้ดาวใช่ปะ
ใช่ครับ
ผมมากครับผม thank you thank you ไอ้วอล thank you มาช่วยเพื่อนเร็ว
มันจะเป็นตี้ใหม่นะพี่ตี้เนี้ย
ได้พี่
ไม่ได้คิวเลยวะเพิ่งได้คิวแรก
เอาไว้วอลพี่เอาไว้วอลปะมี3ลูกไม่มี6ลูก
ผมมี4ลูกอ่ะ
โอเคได้
หัวอะไรอ่ะ
อยู่ไม่ค่อยได้พี่ตรงนี้ไปเถอะเอาลงข้างล่างดีกว่าพี่แน็ก
แพ้หัวอะไร <laughs> พี่ต้องแพ้หัวอะไรวะ
หัวที่คิดไว้พูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
หัวอะไรพี่
<laughs> ก็ยังบอกอยู่ว่าหัวที่คิดเอาไว้ในหัวมันพูดไม่ได้
ไอ้พูดมาเลยพูดได้เราจะพูดไม่ได้พูดออกมา
เฮ้ยไม่เอา
มันเหมือนที่ผมคิดไว้หรือเปล่า
มันเหมือนแหละ
โอเค รู้เรื่องกันอ่ะ <laughs>
เฮ้ยพี่หอยกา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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบนหรือข้างล่าง
ดาวดาวดาวสวยข้างบนข้างบนดาวหนึ่งละตัวครบ
เฮ้ย มันวิ่งลงมารับอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มันเปิดโดมแต่สไนด์4กระบอกอะพี่ ข้างหลังว่ะผมต้องเคลียร์ข้างหลังให้เพื่อนก่อนพี่
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะน่ะเอามันเอามันเออโอ้โห
ข้างหลังยิงพี่ข้างหลังยิง
ข้างหลังยิงข้างหลังยิงต้องชูเพื่อนก่อน
ข้างหลังไหนอะ
ข้างหลังฝั่งนี้เดี๋ยวผมโคบอยู่ผมโคบอยู่
W ฮะ W
มา อะไรวะแม่งซียูไม่เอาแรงเลยวันนี้
โอ้ละได้หนึ่งได้หนึ่ง
เล่นคู่แต้มจะเยอะกว่านะครับแต้มเท่ากันนะครับผมคู่หรือทีมแต้มมันได้เท่ากันจ้า
ดาวสองพี่
ไม่งั้นคนเล่นดันแรงใจเขาก็เล่นคู่กันหมดแล้วเขาไม่เล่นทีมหรอก เปอร์เซ็นต์แต้มไม่เท่ากันครับ limit มันเท่ากันนะผม
ดาวสองพี่
ขับรถ
ยังอยู่ยังอยู่
อ้าว
พี่ขับ
ยังอยู่
หล่อนหล่อน ไปวิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว ดาวพี่เอา
ไม่ใช่ตัวนี้ มันคือตัวนี้
พี่รถ
เอาตี้ใหม่
เฮ้ยผมล่าไม่ขึ้นหัวเลยว่ะ
แป๊บนึงพี่รีเมาส์ก่อนเมาส์ค้าง
มาเข้าโกดังไปแล้วพี่
ดาวไหมไม่ดาวใช่ปะ
ไม่ดาวค่ะโกดังหน้าพี่เลย
โอเค โอ้ยพี่
โอ้ ไปเครียดกับตัวเองว่ะ
เฮ้ย มีแต่ชื่อหยาบคายจังวะ <laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้ Free Fire มีแต่ชื่อหยาบคายวะ
พี่ผมเครียดกับตัวเองว่ะพี่ผมยิงไม่ใครไม่โดนเลยว่ะยิงไม่ตายเลยว่ะ
พี่พี่ พี่ เข้าไป155
ที่ไหนทิศโอเค
โอ้ ระวังตัวด้วยครับผม
ใน
ระวังเกือบ
โกดังมีอีกตัวครับ
ระวังเกือบหายเด้อโอเคโอเค
ในโกดัง 195พี่
โอเคครับ
อู แล้วก็ขวามีอีกตัวหนึ่งพี่แน็ก
ขวามีนะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจุดอยู่
ขวามีอีกตัว โอเคค่ะ
ผมเคลียร์ซ้ายกับเพื่อนเองพี่ดูขวา
อ้าวคนละตี้กัน
โอเค หอนาฬิกา เฮ้ยโรงง
พี่ออมมีแฟนหรือยังพี่ออมมีแฟนยังพี่ออม
านมีคนเรียก
ออม
airdrop
ออมมีจังหวัดละคนฮะ
อ่ะโอเค ตามนั้นเลยทุกคน
ตอนนี้
มีแฟนไม่เป็นตัวเป็นตนเนี่ย
ตอนนี้เต็มหมดแล้วนะ
โอเคเต็มเต็มทุก77จังหวัดแล้วครับ
ใช่
พี่เขื่อน
เปลี่ยนขวามือเหรอซ้าย
พอเขื่อนพอเขื่อน
ไม่ต้องบอกแล้วแต่สนายยืนคู่กันขนาดนั้นนะสีกระบอกอะ
ได้เฉียบอยู่แล้ว มือโค้ชพี่
บอกพี่ออมพูดเยอะๆแพ้ความน่ารักพี่ออมเล่น sniper ในคอมกับโทรศัพท์อันไหนยากกว่ากันครับมันอยู่ที่ความเคยชินครับผม
ขึ้นอยู่กับ skill play ตัวเองครับ
ใช่ใช่คือถามว่าในคอมมันยิงได้ง่ายไหม
เพราะว่า อ่ะฮะ
ไอ้คนเล่นในคอมมันก็บอกว่าง่ายแหละนะครับผมแต่ถ้าถามว่าไม่ให้ไปเล่นโทรศัพท์มันก็ยิงไม่ได้เหมือน
ใช่
พี่บ้านเขียวพี่
กันถ้าคนในโทรศัพท์มันก็บอกว่าโทรศัพท์ยิงง่ายเหมือนกันอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนถนัดอะ
สไนพี่มันทำเป็นสับเร็วแต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
<laughs>
สับเร็วแต่ไม่เท่าไหร่เอ้าชิบหายไปบังบันไดตัวเองบื้อชิบหายไปเลย
ไม่โดน
พี่ผมวิ่งขึ้นบันไดไม่ตรงพี่
อ๋อมันเปิดโคโน่อยู่
พี่ต้องหินยิงหนู15ฮะ
หมดยังเนี่ยข้างบนนะพี่หมู
มันมีตัวเดียว
โอเค
หิน15ยิงหนูครับพี่
ทราบครับ
พี่ได้ยินละ
บนป้อมมี ป้อมดาว
คือแบบ
ป้อมแตก
ไม่รู้ดิยิงแปลกๆว่ะ
ป้อมแตกหนึ่ง
โอเคพี่
เป็นไรอ่ะวันนี้เล่นไม่ดีอ่ะ
เออผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ดีเลยพี่ ไม่ได้ชาร์จแบตมาเลยแบตมาหมดอีกแล้วเนี่ย
ขวาขวาหนุ่มขวาหนุ่มไปเร็ว
เล่นไม่ดีเลยทุกคนพี่หมูป้อมหน้าโรงงานไม่มีเหรอ อ้าว โอ้โหชื่อแม่งแต่ละคน ยิงยิงยิงเคหมด
หมดพี่ อ้าวชนะแล้วว่ะ เพลินเกินว่ะ
โอ้พี่อยู่แรงอะไร พี่อยู่แรง ไอมอนหนึ่งครับ ไม่ทำอะไรเลย
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู